บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอนะคุณใดนะผมถือว่าสบายดีทุกทุกท่าน FC อ่าเด็กกินขนมอร่อยเลย
คุณเอาไปล่องแล้วพี่น้อง
เห็นไหม
เออเอา
เออเด็กกินขนมอร่อยเลยเนาะ นี่ครับผม
นี่นะขนมเพิ่นก็ได้กินพี่น้องเลย
อืม นะครับ อ่ะอ่ะครับแยกเสื้อเลือกเสื้อผ้าอยู่นะครับ FC
โอ้ใช้ได้บ่นะ
โอ้สวยด้วยนะ โอ้
โอ้งามเลยเนาะ
งามเลยงามเลยนะครับผม
เออ
เออนะครับ เฮ้ยมากันเด้อ
ไม่มี
นี่เป็นเสื้อผ้าที่ FC ส่งมาให้นะครับ FC
อืม
เราก็จะไปส่งมอบให้กับชาวบ้านต่อไปนะครับผมก็ดูแบบนี้นะครับเราเลือกให้เลือกเสื้อผ้าใส่อยู่คนละสามสี่ชุดนะครับ FC
ทำไมโตอีก
อืม
คือให้เลือกเลือกให้เลือกตัวที่ใส่ได้นะครับผมเราจะไม่ เหมือนที่ลาวเราบอกให้โยนให้โยนให้เลย <laughs> ใช้ได้ไม่รู้ นี่ให้เขาให้เขาเขาเลือกดีกว่านะครับ โอ้โหเสื้อขาวเซ็กซี่นั่นน่ะ
พับไว้เซ็กซี่
<laughs> นะครับผมนี่ครับบ้านเพิ่นนะครับ FC ห้องน้ำเพิ่นกาสุดเลยพี่น้องเอ้ยห้องน้ำก็บ่มีใส่นะครับผม เอาห้องน้ำใส่ห้องน้ำหมดเลยห้องน้ำนี่ อ๋อ ข้างๆนี่บ่ อ๋อใส่ห้องน้ำข้างบ้านนะของญาตินะครับผม อ๋อนะครับ ว่าของเพิ่นนั้นลมพัดสุดมาแล้วนะครับผม ผมพาเบิ้งเมื่อกี้นี่แหละนะครับ โอเคนะครับคนละสองสามชุดนะครับผมก็เอาไปใส่นะครับผม มีแต่เสื้อผ้าสวยๆครับผม FC ส่งมาก็เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เออ
คนละสองสามโต๊ะก็ว่ากันไป
เออ นะครับ มีตัวที่สวยเนาะสวยมากเลย
มีแต่อันงามๆ
ถ้าซื้อตลาดเพราะว่าตัวละห้าสิบไม่อยู่นะนี่
คือไม่ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาท
เออนั่นแหละนะครับผม
ร้อยอ่ะร้อยได้อ่ะ
ก็ นี่แหละ
ราคาร้อยได้อ่ะ
ที่ FC ส่งมาคือก็ขอบคุณครับก็ก็
นี่เห็นไหมมันเป็นเสื้อใหม่หมดเลย
อ๋อใส่ ตัว
อืม
ขอขอใส่ก็เดินไป
เออ
ฮะ มีห้องลอง
เดี๋ยวใส่แล้วต้องอวยพรให้ FC ด้วยเด้อต้องอวยพรเด้อ เดี๋ยวเลือกก่อนเลือกก่อนเดี๋ยวมีการอวยพร ใส่ก่อนใส่ก่อน
ใส่จะล็อกโซ่
เลือกเลือกให้ถูกใจถูกใจ
ใส่จะออกไปโซ่ข้างนอกอะนะ
นะครับผม อืมนะครับ
อันใดอันใดบ่เอาเก็บเข้าไปในร่างเด้อ
โซ่
เออ
เออเก็บเข้าไปในร่าง
คือเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะเขา
มัน
เออจะได้เลือกตัวที่ถูกใจด้วยนะครับผม FC
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
เสื้อนี้จะใส่นะนี่ นี่ นี่ ผัวเจ้ามาระวัง <laughs> เออเออนะครับผม FC นะ
ใช้ได้บ่
อ๋ออีกแค่หลุดเพลอเลย
เอาโอเคเอาใส่ได้ใส่มาโชว์
เอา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 
เออ
เลย
มาส้มสิเอามาส้มใส่ปอ
โอ้
โอ้ยงาม
ป้าเก่งงามมั้นะ นั่งเก่งเรียบนั่นน่ะ
เออสวย
แน่
โตตาไปยืนแอคชั่นอยู่หน้าบันไดตรงนี้
เออ เออแน่งามงามของมึงเออนะ
สวยพี่น้อง
อ่าฮะ
สวยสวยสวย
ขอบขอบคุณ
ไหน
FC เนี่ยบาทนี่ขอบคุณเพื่อนเลยที่เพื่อน
อ่าอวยพร FC แน่อวยพรนะอวยพรแน่
เป่าอีก
อ่ะอวยพร
เออบอกเออขอบคุณเพิ่นเนี่ยเพิ่
บอกเพิ่น
ตัวอะไรอะช่วยโอนกินน่ะ
นอ่า หมอ
เออเอาไปกันระบบเปิ้ลขอบคุณนะ
อ๋อก็
เออคุณยายขอบคุณหน่อย
เด้อไปนะ
ขอบคุณแหละ
ให้เสื้อผ้าเสื้อผ้าขอบคุณหลาย
อ่าขอบคุณ
ตะกูตะกูตะกูกันเอ
นะ
อนะ
เอาเตอร์อีกนึงนะไหนนะ
เออนะ ขอบคุณเนาะที่มอบเสื้อผ้าให้เนาะ
เออ
ครับผมเพิ่นก็
มันบ่มีตัวใหญ่เนาะดอกบักโคโลนเนาะ
ดีใจเนาะเพิ่นได้เสื้อผ้าเพิ่นดีใจนะครับดีใจเนาะคุณ
ขอบคุณจ้า
ปห้ากี่โต
ดีใจเนาะ
อย่า
ครับผม
ปหกที่ผู้หญิง
เออ
จะทำไม
ผู้ชาย
โอ้คุณยายโอ้
แม่นกี่ จะได้
ละต้อง
คุณยาย
ไม่ได้อะโตปู
ฟังจะได้ไหมคะ
เออ
ทางไหนเจ้าบื้นสิ
เออนะ
นะครับผม เออนะ
ใส่กระบอก
เออยอดนะ
เป็นละ
เก็บเก็บเก็บพูดเก็บพูดไม่เป็นไง
แต่เคยมีเลย
เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้ก็ขออนุญาต
ครับผม
ใส่โอเคใส่ได้
ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆที่รับชม
อืม
โจ้เนี่ย
สวัสดีครับ
เออ
สไหน
เล็กเล็กเกินใช่ไหม
ไม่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 ลูกชายแกที่อยู่ปหกไงลูกชายแกตัวไม่ใหญ่
อ๋อ เออเออ เออเลือกเลือกให้ลูกชายแกหน่อย
ก็เลยจะเลือกดู
ใช่ไหนแหละ
ไปให้ลูกชายแกฮะ
ลูกใช่ไหนแหละ เป็นพวกใช่ไหนแหละ
รุ่นนี้ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วยเนาะรุ่นนี้เนาะ
ไม่ได้เอามา
อืมครับเอาเอา
อ่าครับผมครับครับขอบคุณครับ
ได้ได้จะโต๊ะแล้วนะสามสี่โต๊ะบ่
สี่สี่ห้าโต
เออเอาเอาเอาไปใส่เด้อ
ครับผม ก็ขอ FC เนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ FC ที่ส่งเสื้อผ้ามานะครับผม
โอ้อันนี้งามเลยนี่เอาไว้ใส่ออกงานนี่
เราก็เป็นตัวกลางนะครับนำเสื้อผ้ามามอบให้นะครับ
เออเอา
นี่เอาไว้ให้ลูกเพิ่นเอาไว้ให้ลูกชายเพิ่นเลือกเบิ้งลูกป้าให้ลูกชายเพิ่น
นี่เขาเรียกว่า
พี่น้องเอ้ย
มีบ่
มีอะไรก็ไปแบ่งกันนะครับ FC เป็นการทำความดีอย่างหนึ่งนะครับผม
ช่อเลี้ยวบื้นนี้
เป็นสิ่งสวยงามให้กับสังคมเรานะครับ แล้วก็เพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะครับ FC
อันนี้เพื่อนหลังสุดท้ายแล้วแม่นบ่นี่
เออ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
หลังสุดท้ายแล้ว
แล้วก็วันนี้สามหลังเนาะสามหลัง
เอาซอกเราเราจะนั่งเบเบเบ
อ่ะก็
ก่อนที่เราจะเดินทางไปลาวแล้วก็มามอบให้กับ
ที่หลายๆนะครับผมที่สนับสนุน
คนไทยเราก่อนนะครับ FC
เออ
สวยๆนะมาให้เราได้
ครับผม
ส่งต่อเนาะ
พูดนะฮะโจะตะ
อืม
ได้บุญนะพี่น้องเลย
กุยเบิ้ลบ่มีบ่ลูกของผู้ชาย
ก็ขอให้ท่านเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับผมฝากไว้ตรงนี้
อ่า
สวัสดีครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ